ตะเกียงโคมไฟแคมปิ้งวินเทจครับ มีแบตในตัว ความจุของแบต สองพัน มิลลิแอมป์ เปิดแสงสว่างได้ สองสี มีสี warm และสีขาว ตัวนี้เป็นสี warm ครับ กดอีกทีเป็นสีขาว วัสดุสวยงามแข็งแรงทนทานครับ มีสามสีให้เลือก สีดำ สีเขียวทหารแล้วก็สีครีมครับ สายสามารถยืดหดได้ สายสามารถยืดหดได้ครับ มีที่แขวน สามารถไปแขวนตามเต็นท์เวลาเราไปแคมป์ แขวนในเต็นท์ให้แสงสว่างในเต็นท์ครับ มาดูด้านในกัน นี่ครับ หลอดของเขา มีสองสีครับ สีข้างในก็คือสี warm กับสีขาว กดครั้งแรกก็จะเป็นสี warm กดอีกทีก็คือหรี่ลง กดอีกทีก็จะเป็นสีขาว กดอีกทีก็จะเป็นหรี่ลง กดอีกครั้งออกทั้งสีขาวและสี warm พร้อมกัน เราไปดูในที่มืดๆกันครับผม นี้เราได้มาอยู่ในที่มืดครับ ทดสอบการเปิดไฟดู ครั้งแรกสี warm ครับผม คล้ายๆกับสีที่เราอ่านหนังสือ แสงไฟที่ไม่ทำให้เราแสบตา นี่ครับสวยงาม สามารถชาร์จสาย ยู เอส บี ด้านข้างนะครับ Type C ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นที่กดปิดเปิด เล็กกระทัดรัดเหมาะมือกันน้ำครับ สายแคมป์ไม่ควรพลาด ติดตัวไว้ เหมาะเลยครับผม